สวัสดีครับ รายการก้าวเท้าเล่าความ คลิปนี้ จะมานำเสนอวิธีการแก้ เวลาเราเป็นตะคริวนะครับ นะครับ ปกติเนี่ยเวลาที่เราเป็นตะคริว ถ้าอยู่สองคนเราก็จะ อาจจะใช้ท่าที่เรานอนลงและให้เพื่อนยกขาขึ้นมาและ ดัดปลายเท้าเข้าหาตัวเราได้นะครับ แต่ถ้าเวลาอยู่คนเดียวเนี่ย ก็ อาจจะใช้วิธี นั่งยองๆ ด้วยปลายเท้า เหมือนที่นักกีฬาทำนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อมันคลาย แต่ว่า วิธีต่างๆเหล่านี้ก็หรือจะใช้การนวดก็ได้นะครับ แต่มันก็จะไม่ทำให้ให้หายได้เร็วครับ อย่างน้อยๆก็ ยังมีความรู้สึกปวดหรือ บวมหรือปูดเป็นก้อน ที่น่องเราอยู่นิดๆนะครับ แต่วิธีที่จะมานำเสนอนี้ นั้น ผม ลองทำกับตัวเองแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันดีมาก มัน หายเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นเลยครับ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าเป็นทำยังไง ที่ทำนะครับ เราจะ สมมุติว่าถ้าเราเป็นตะคริวข้างซ้ายนะครับ เราจะ ชูมือด้านขวานะครับ โดยที่เรายืนตัวให้ตรงนะครับ ยืนตัวให้ตรง ถ้าเราเป็นตะคริวที่ขาซ้าย ก็ให้ยื่นแขนขวาขึ้นไปให้สุดบนเหนือศีรษะแบบนี้นะครับ แป๊บเดียวจะหายทันทีเลยครับ ส่วนถ้าเราเป็นตะคริวที่ขาขวา เราก็ ยืนตรงนะครับ แล้วก็ยืดแขนซ้ายขึ้นไปให้ อยู่บนเหนือศีรษะแบบนี้นะครับ สักพักหนึ่งก็จะหายเป็นปกติเลยครับ สามารถเดินได้ ปกติเลยนะครับ อันนี้คือผมลองทำแล้วเลย มาแนะนำกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ ทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube รายการก้าวเท้าเล่าความด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเก้าสตอรี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือน ขอบคุณครับ